ลำนำวิหคสวรรค์ตอนที่94ภาคอสรพิษ ซ่อนกายแม้จะมีหรงเถียนคอยปลอบประโลมอยู่ข้างกายไม่ห่าง แต่ความเจ็บปวดเศร้าโศกที่สูญเสียหลงหูและคนอื่นๆไม่ใช่ความรู้สึกที่จะสงบลงได้ง่ายๆเฟิงหมิงกับหรงเถียนนั่งคุยกันเบาๆไม่มีเสียงตะโกนอย่างบังคับตัวเองไม่ได้และไม่มีน้ำตาเหมือนอย่างในตอนแรก แต่ว่าบรรยากาศหม่นเศร้าก็ยังไม่จางหายไปไหนสายตาเป็นห่วงเป็นใยที่หรงเถียนใช้มองเขาตลอดช่วงเวลานั้นบอกเฟิงหมิงให้รู้ว่า หากตนไม่รีบรวบรวมกำลังใจให้แข็งแกร่งขึ้นมาโดยเร็วก็มีแต่จะยิ่งเพิ่มภาระและความกังวลให้หรงเถียนมากกว่าเดิมเขาบังคับตัวเองให้เหยียดหลังนั่งตรงและถามขึ้นมาหลังจากนิ่งเงียบไปครู่หนึ่งและเอ๋ออยู่ไหนนะเขารู้เรื่องนี้แล้วหรือยังหรงเทียนถอนหายใจเบาๆตอนที่ข้าสอบปากคำถงเจียนหมินเขาก็อยู่ด้วยเจ้าคิดว่าเขารู้หรือเปล่าล่ะหัวใจเฟิงหมิงหล่นมูบแล้วเขาอยู่ไหนเลี่ยเอ๋อฉลาดเฉลียวมาตั้งแต่เด็กจึงถึงไม่ต้องอธิบายให้มากความ เขาก็เข้าใจสถานการณ์ในเวลานี้เป็นอย่างดีหรงเถียนเล่าหลังจากสอบปากคำถงเจียนหมินเสร็จเขาก็ขอตัวไปดูแลทหารที่ได้รับบาดเจ็บทางด้านนั้นโดยไม่พูดอะไรออกมาสักคำต้าอ๋องหนุ่มเว้นช่วงเล็กน้อยก่อนจะเค่นยิ้มบางๆด้วยความขมขื่นคงเพราะกลัวว่าหากยังอยู่ใกล้ๆข้านานเข้าจะเผลอตัวอ้อนวอนให้ข้ายกทัพกลับไปเหมือนอย่างเจ้ากระมังเฟิงหมิงนิ่งเงียบไปนานก่อนจะหัวเราะเยาะตัวเองเรียกยังรู้ความกว่าข้าด้วยซ้ำไม่รู้ทำไมอยู่ๆข้าก็นึกถึงเขาหยุดพูดแค่นั้นหลงเถียนถามนึกถึงสิ่งใดล่ะ คิดถึงลู่ตานคู่สนทนาถอนหายใจน้อยๆก่อนตายมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ลู่ตานกับข้าคุยกันอยู่นานเขาถามข้าว่าท่านอ๋องทรงทราบหรือไม่ว่าสิ่งใดคือพลังอันยิ่งใหญ่ทูลถามท่านอ๋องทรงทราบหรือไม่ว่าสิ่งใดคือพลังอันยิ่งใหญ่เสียงทุ้มนุ่มนวลของลู่ตานดูจะก้องอยู่ในหูจนถึงบัดนี้มีคนบางประเภทที่แม้ตัวจะตายจากไปแต่ก็ยังทำให้คนที่อยู่ข้างหลังระลึกถึงครั้งแล้วครั้งเล่าราชครูลู่ตันก็เป็นคนเช่นนั้นคนที่ยากจะลบเลือนจากความทรงจำพลังอันยิ่งใหญ่อุปมาดังเรือใหญ่ลำหนึ่งที่แล่นอยู่ในกระแสน้ำเชี่ยวกรากแม้จะมีหางเสือแต่ก็ไม่สามารถควบคุมทิศทางเรือได้ถึงคนบนเรือจะปราดเปรื่องจนสามารถคาดการณ์ได้ล่วงหน้าว่าเรือจะกระแทกโขดหินแล้วล่มลงไปในวินาทีใดแต่ก็ไม่มีทางจะแก้ไขสถานการณ์ได้เลย ได้จะยืนมองเรือแล่นสู่หายนะต่อหน้าต่อตาเท่านั้นตอนนี้เฟิงหมิงเข้าใจแล้วว่าขณะที่ลู่ตันอธิบายเรื่องนี้ให้เขาฟังนั้นเจ้าตัวมีความรู้สึกเช่นไรเจ็บระทมยากจะบรรยายหายนะบางอย่างแม้เราจะสามารถคาดการณ์แต่กลับไร้ซึ่งกำลังที่จะป้องกันเพราะหากยื่นมือเข้าไปเปลี่ยนแปลงอะไรแล้วผลลัพธ์ที่ตามมาอาจจะเลวร้ายกว่าเดิมก็เป็นได้ในเวลานี้เฟิงหมิงยากจะทำใจทานรับความจริงอันโหดร้ายได้หรงเถียนพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึมแผ่นดินแม้กว้างใหญ่ทว่าจะหาคนอย่างลู่ตันอีกสักคนกลับยากเย็นยิ่งกว่างมเข็มในมหาสมุทรน่าเสียดายนักที่คนผู้นี้ถือกำเนิดในแผ่นดินตงฟานเห็นได้ชัดว่าราชครูลู่ตันได้สร้างความประทับใจให้หรงเถียนได้ล้ำลึกไม่แพ้กันแต่เขากลับคิดว่าการที่ตัวเองได้เกิดมาในแผ่นดินตงฟานถือเป็นโชคดีที่สุดในชีวิตเพราะมีแต่ต้องเกิดมาในแผ่นดินนี้เท่านั้นที่ถึงจะได้พบกับต้าอ๋องแห่งตงฟานเฟิงหมิงส่ายหน้าน้อยๆและลุกขึ้นยืนจริงสิข้ามีเรื่องจะขอร้องเจ้าถึงชิวเย่จะเล่าเรื่องทั้งหมดให้ข้าฟังแต่ก็เป็นเพราะนางทนรับความกดดันไม่ไหวชิวหลันสนิทกับนางเหมือนพี่น้องแต่ต้องมาสูญเสียชิวหลันไป นางก็เจ็บปวดมากพอแล้วเจ้าก็อย่าลงโทษนางเพราะเรื่องนี้เลยพวกทหารได้รับบาดเจ็บฟักฟื้นอยู่ที่ไหนล่ะข้าจะไปหาเลี่ยเอ๋อเสียหน่อยหรงเถียนชี้ไปอีกทางทางนั้นมีลำธารเล็กๆอยู่ระหว่างซอกเขาเลี่ยเอ๋อน่าจะอยู่ที่นั่นแหละ พอเห็นเฟิงหมิงจะเดินจากไปเขาก็ดึงแขนฝ่ายนั้นไว้อย่างอดไม่ไหวและจับเจ้าตัวหันมาเผชิญหน้าดวงตาสีดำสีทอแสงอ่อนโยนคิดจะปลอบผู้อื่นตนเองต้องสงบจิตสงบใจให้ได้เสียก่อนหากเจ้าเห็นเลี่ยเอ๋อก็อย่าร้องไห้โฮออกมาก่อนล่ะเฟิงหมิงกัดฟันนิ่งเงียบอยู่นานก่อนจะเอ่ยออกมาเบาๆถึงข้าจะมีน้ำตาแต่น้ำตาของข้าถูกเจ้าซับจนแห้งไปแล้วล่ะดีมากต้าอ๋องหนุ่มพยักหน้าก่อนจะปล่อยมือจากแขนคนรัก เฟิงหมิงเดินไปตามทิศทางที่หรงเถียนชี้บอกไม่นานนักก็พบลำธารในซอกเขาดังกล่าวแม้ลำธารสายนี้จะมีขนาดเล็กทว่าน้ำในลำธารก็ใสสะอาดราวกับผลึกแก้วดูแล้วชุ่มชื่นสายตายิ่งนักสมควรแล้วที่จะใช้เป็นจุดฟักฟื้นสำหรับทหารที่ได้รับบาดเจ็บ เฉพาะโดยรอบบริเวณยังมีร่มไม้ใหญ่ให้คนเจ็บอาศัยนอนดื่มด่ำความเงียบสงบหลังการรบอันดุเดือดเร่อเยียนเผาค่ายกระจายไม่ใช่ข่าวเร่อเยียนเผาค่ายกระจายไปทั่วแล้วแต่ว่าทหารชั้นล่างส่วนใหญ่เพิ่งจะเคยได้อยู่ร่วมกับเหมยจีแค่ไม่กี่วันแม้แต่โอกาสที่แอบชื่นชมความงามสักครั้งก็ยังแทบจะไม่มีขณะที่รงหูเป็นองครักษ์คนสนิทของต้าอ๋องไม่ค่อยได้มีปฏิสันถานกับพวกตนอยู่แล้วดังนั้นเมื่อได้ยินว่าเร่อเหยียนฆ่าคนด้วยวิธีนั้นเหล่าทหารเพียงแต่ก่นด่าความสารเลวของต้าอ๋องแห่งหลีด้วยความเกลียดชังแค่ไม่กี่ประโยคแต่ว่าความรู้สึกที่เกิดขึ้นในใจ ไม่ได้ล้ำลึกเหมือนอย่างเฟิงหมิงและคนอื่นๆจะว่าไปก็จริงอยู่หากต้องการออกรบในยามวิกาลการไม่ได้เอาชีวิตไปทิ้งในสนามรบและเพียงแค่ได้รับบาดเจ็บกลับมาก็ถือเป็นโชคใหญ่หลวงแล้วดังนั้น สำหรับทหารที่ได้รับบาดเจ็บเวลานี้ควรเวลาแห่งความยินดีที่ตนรอดชีวิตมาได้มากกว่า พอเห็นเฟิงหมิงเดินผ่านเหล่าทหารก็โงหัวจากพื้นหญ้าขึ้นมาทักทายถวายพระพรท่านอ๋องท่านอ๋องเสด็จแล้ว แม้หัวใจจะหนักอึ้งแต่เมื่อเห็นใบหน้าได้ยกขึ้นมาทักทายตนเป็นคลื่นเฟิงหมิงก็จำต้องยิ้มบางๆให้เขาพยักหน้าทักตอบแล้วโน้มตัวลงตบไหล่คน บางขนเบาๆยังเจ็บแผลอยู่ไหมระหว่างที่เดินถามไถ่อาการมาตลอดทางสายตาของเฟิงหมิงก็ไปปะเข้าก็ชิวชิงให้นั่งเช็ดน้ำตาอยู่ตรงริมธารคนเดียวเขารีบเดินเข้าไปหาและส่งเสียงเรียกเบาๆชิวชิงเอ๊ะด้วยความที่กำลังจมจ่อมอยู่กับความเศร้าโศกเสียงที่ดังขึ้นจึงทำให้เจ้าของชื่อถึงแก่สะดุ้งนางหันมามองแล้วรีบใช้ผ้าเช็ดหน้าซับน้ำตาเมื่อเห็นว่าเป็นเฟิงหมิงยายท่านอ๋องจึงเสด็จมาทางนี้ได้เล่าเพคะหรือว่าจะทรงทราบเรื่องหมดแล้วเฟิงหมิงพยักหน้า เพราะร้องไห้มันอย่างหนักดวงตาของซิวชิงจึงบวมแดงเหมือนลูกท้อนางสูดจมูกแล้วฝืนยิ้มชิวเย่นี้ยิ่งจริงเลยเห็นพูดเสียดิบดีว่าหากปล่อยให้หม่อมฉันไปปรนนิบัติท่านอ๋องจะต้องทนไม่ไหวและปล่อยโฮออกมาแน่ตัวเองก็ไม่ได้ดีไปกว่ากันเลยแต่แท้ถึงได้ทนไม่ไหวแล้วเล่าเรื่องทั้งหมดถวายท่านอ๋องแบบนี้ความจริงซิวชิงตั้งใจพูดน้ำเสียงสบายสบายแต่พอถึงประโยคสุดท้ายก็บังคับเสียงสะอื้นของตัวเองไม่ได้นั่งเงยหน้าขึ้นมองเฟิงหมิงแล้วกัดริมฝีปากสั่นระริกของตนอยู่นานก่อนจะถามว่าชิวหลานก็ถูกเรเยียนเผาตายด้วยใช่ไหมหรือเพคะเฟิงหมิงปวดยอกในใจทว่าสีหน้ากลับนิ่งสงบยิ่งกว่าเก่าเพราะนี่ไม่ใช่เวลาที่จะให้นางกำนัลน้อยอย่างชิวชิงต้องมาคอยปลอบใจเขาทั้งที่ตัวเองก็เสียใจมากพอแล้วเขาเองก็พยักหน้าและพูดเสียงต่ำว่าตอนนี้เรายังด่วนสรุปไม่ได้ไว้พวกเรากลับค่ายเมื่อไรค่อยไปดูศพถึงจะมั่นใจได้ลำคอแห้งผากขึ้นมาทันตาในเมื่อถูกเผาจนเหลือแต่เถ้าแล้วยังจะออกอีกหรือเวคะว่าใครเป็นใครด้วยรู้ดีว่าเฟิงหมิงเพียงแค่โปรดปลอบใจตนชิวจริงจึงเอ่ยถามอย่างชอกช้ำทำไมเล่าเพคะ ชิวหลานเป็นแค่นางกำนัลแท้ๆนางรบทัพจับศึกกับผู้ใดไม่เป็นทำร้ายผู้ใดก็ไม่ได้เหตุใดเรอเยียนจึงต้องฆ่านางด้วย นางรู้จักแต่ปฏิบัติดูแลคนอื่นรู้จักแต่ทำอาหารอร่อยอร่อยหากปล่อยให้นางมีชีวิตอยู่นางจะขัดแย้งกับขัดขา นางจะขัดแข้งขัดขาเรอเยียนหรืออย่างไรกัน ลมภูเขาระลอกหนึ่งพัดผ่านในชายแขนเสื้อของชิงชิวกระพือไว้ในเวลานี้ชิงชิวดูบอบบางอย่างน่าใจหายร่างของนางงนเงียนไปมา ราวกับว่าสายลมอ่อนเพียงเท่านี้ก็สามารถพัดนางให้ล้มลงได้เฟิ่งหมิงคุกเข่าลงข้างหนึ่งก่อนจะเหยียดแขนออกไปรั้งร่างนางมากอดแน่นและพูดเบาๆถ้าอยากร้องไห้ก็ร้องออกมาเถิดกลั้นน้ำตาไปจะไม่ดีต่อร่างกายเปล่าๆทว่าชิงชิวกลับส่ายหน้าไม่ครู่หม่อมฉันร้องมามากพอแล้วปีกาแต่ถึงน้ำตาจะไหลออกมามากมายแค่ไหนมันก็เปลี่ยนเป็นคมหอกคมดาบที่ฆ่าทรราชใจคดอย่างเรอเยียนไม่ได้อยู่ดีท่านอ๋องอย่าได้ทรงกังวลพระทัยกระหม่อมเลยเพคะตอนนี้ที่น่าเป็นห่วงมากกว่าก็คือเลียเออต่างหาก แม้อยู่เหนือความคาดหมายแต่เฟิงหมิงก็ยังโล่งอกที่เห็นซิวชิงเข้มแข็งถึงเพียงนี้เขาตบไหล่บอบบางของนางเบาๆและกวาดสายตาไปทั่วบริเวณลำธารเลี่ยเอ๋ออยู่ไหนล่ะเลี่ยหลงเถียนบอกว่าเขามาให้ขวัญกำลังใจทหารได้รับบาดเจ็บที่นี้แต่ทำไมถึงได้ไม่เห็นแม้แต่เงาเลยล่ะ ซิวชิงตอบว่าอันที่จริงเลี่ยเอ๋อก็อยู่ที่นี่แหละเพคะพอนายพลทงสารภาพว่า เร่อเหยียนนำกองกำลังอีกส่วนบุกเข้าโจมตีค่ายฝ่าบาททรงเป็นห่วงว่าเขาจะเป็นอะไรหรือไม่ก็เลยมีรับสั่งหม่อมฉันตามมาด้วยเฟิงหมิงนิ่งงันการไม่ยกทัพกลับไปช่วยนั้นเป็นการตัดสินใจที่ยากลำบากยิ่งยวดสำหรับหรงเถียน แต่แม้จะเสียใจเคร่งเครียดเพียงใดฝ่ายนั้นก็ยังมีแก่ใจสั่งให้ชิวเย่ไปปฏิบัติเขาและสั่งให้ชิงชิวคอยดูแลเลี่ยเอ๋อผู้แบกรับภาระหนักหน่วงและเหน็ดเหนื่อยที่สุดในที่นี้แท้ที่จริงแล้วก็คือต้าอ๋องแห่งชีเล๋ยที่ทุ่มเททั้งแรงกายและแรงใจต่างหากซิวชิงพูดขึ้นมาอีกว่าเมื่อครู่ตอนที่คนสืบข่าวนำข่าวกลับมารายงานเลี่ยเอ๋อฟังแล้วขี่ม้าควบบึงไปทางภูเขาด้านหลังด้านนั้นเลยทันทีเพคะนางชี้ไปยังบริเวณทางออกของทิวเขาและพูดต่อเสียงเศร้าสร้อยหม่อมฉันคิดว่าเขาคงอยากอยู่คนเดียวเงียบๆทั้งนั้นถึงหม่อมฉันจะตามไปก็ยังไม่รู้จะพูดปลอบเขาอย่างไรอยู่ดี เฟิงหมิงมองตามไปทางที่นางชี้ครู่หนึ่งข้าจะไปดูเขาเองหลงหูต้องมาเจอกับเรื่องแบบนี้แล้วคนหนึ่งเราจะปล่อยให้เลี่ยเอ๋อเป็นอะไรไปอีกคนไม่ได้น้ำตาบนใบหน้าของซิวชิงแห้งหมดแล้วนางจึงลุกขึ้นยืนบ้างหม่อมฉันจะตามเสด็จด้วยเพคะถึงอย่างไรสองหัวก็ย่อมดีกว่าหัวเดียวอยู่แล้วทั้งสองเดินไต่ลงไปจนถึงตีนเขาพอเลี้ยวอ้อมไปทางตะวันออกทัศนียภาพรอบตัวก็เปลี่ยนไปทันตาไม่เพียงแต่จะไม่มีลำธารสายเย็นกระทั่งต้นไม้ขนาดใหญ่สักหน่อยก็ยังไม่มีสักต้นหญ้าที่อยู่บนพื้นก็ว้าวแหว่งแหว่ง ราวกับแทรกใบขึ้นมาเหนือพื้นดินได้อย่างยากลำบากถึงได้ขึ้นเป็นหย่อมๆกระจายไปเป็นจุดๆส่วนบริเวณที่ไม่มีหญ้าขึ้นมีแต่พื้นดินสีเหลืองแดงสีเขียวของต้นหญ้าและสีเหลืองแดงของดินทอดตัวเหยียดยาวสลับกันในลักษณะนี้ไปไกล ซิวชิงเปรยขึ้นมาว่าเลี่ยเอ๋อแอบร้องไห้อยู่ที่ไหนกันนะนางพูดยังไม่ทันขาดคำเฟิงหมิงก็ชี้ไปข้างหน้าใช่จุดดำที่เห็นอยู่นั่นหรือเปล่าทั้งสองเพ่งสายตามองไม่นานนักจุดดำๆที่ว่าก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆจนดูรู้ว่าเป็นหนึ่งคนหนึ่งอาชาเสียงฝีเท้ามาค่อยๆดังชัดขึ้นทุกที จิงชิวเขม้นตามองจนเห็นชัดก็ร้องบอกเฟิงหมิงว่าใช่เลี่ยเอ๋อจริงๆด้วยเพคะฝ่ายตรงข้ามขมวดคิ้วขี่ม้าเร็วพันนี้อันตรายนะเขากำลังเสียใจจิตใจอยู่กับเนื้อกับตัวไม่ควรขี่ม้าออกไประบายอารมณ์แบบนี้ถ้าหากเกิดพลัดตกลงไปจะทำอย่างไร ระหว่างที่กำลังคุยกันอยู่นั้นเลี่ยเอ๋อควบม้ามาถึงตรงหน้าแล้วร้างบังเหียนทันทีอาชาตัวงามส่งเสียงร้องแหลมยาวและยกขาหน้าของมันขึ้นค้างในอากาศคนหนึ่งก่อนจะลดลงยืนสีขาและย่ำไปมาอยู่กับที่กุกกุกกักกักท่านอ๋องซิงชิวเลี่ยเอ๋อตวัดตัวลงจากหลังม้าและยิ้มกว้างเมื่อเห็นเฟิงหมิงกับซิวชิงนึกไม่ถึงว่าจะเจอท่านอ๋องกับซิวชิงเป็นคนแรกเราทั้งสองจะรู้กระหม่อมเพิ่งมาจากทางนั้นก็เลยตั้งใจมาหาเหรอ ดวงตาเลยบวมแดงบ่งบอกได้อย่างชัดเจนว่าเพิ่งผ่านการร้องไห้อย่างหนักตัวใบหน้ากาประดับด้วยรอยยิ้มสว่างไสวราวกับแสงอาทิตย์ไม่ว่าใครเห็นก็ต้องรู้สึกสะดุดใจด้วยกันทั้งนั้นเฟิงหมิงและชิงชิวมองเด็กหนุ่มด้วยสายตาหวั่นวิตกเฟิงหมิงถามด้วยความเป็นห่วงว่าเลี่ยเอ๋อเจ้าไม่เป็นไรใช่ไหม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเลยสักนิดพะยะค่ะเลี่ยเอ๋อปราดเข้าไปจับไหล่คนถามอย่างเก็บความตื่นเต้นดีใจไว้ไม่อยู่ท่านอ๋องกระหม่อมมีข่าวดีอย่างยิ่งมาทูลพะยะค่ะทั้งพี่ชายของกระหม่อมและชิวหลันยังมีชีวิตอยู่ท่าทางนิ่งโลดของฝ่ายตรงข้ามและเฟิงหมิงหันไปสบตาชิวชิงที่มีสีหน้ากังวลไม่แพ้กันเลี่ยเอ๋อเสียสติไปแล้วหรือไรเลี่ยเอ๋อยิ้มดีใจอยู่คนเดียวได้สักพักก็มองเฟิงหมิงอย่างประหลาดใจท่านอ๋องยายถึงได้ทรงมีสีพระพักตร์เช่นนั้นเล่าพี่ชายของกระหม่อมยังไม่ตายชิวหลันก็ยังไม่ตายทรงได้ยินหรือไม่พะยะค่ะเหตุใดจึงไม่ทรงยินดีเลยแม้แต่น้อยหัวใจของเฟิงหมิงหล่นโวบเท่าดีใจสิดีใจมากเลยล่ะเฟิงหมิงฝืนพูดแล้วลอบส่งสายตาให้ชิวชิงนางจึงก้าวมายืนประกบอีกข้างของเลี่ยเอ๋อเพื่อเด็กหนุ่มอยู่ตรงกลาง ขณะที่เฟิงหมิงเอ่ยต่อด้วยเสียงนุ่มนวลร้องหุยยังไม่ตายชิวรันก็ยังไม่ตายพวกเราต้องดีใจแน่นอนอยู่แล้วเนี่ยเอ๋อโรงเทียนเรียกหาเจ้าแน่รีบไปสิ ฝ่าบาททรงเรียกหากระหม่อมหรือเรียกเอ๋อชะงักเล็กน้อยก่อนจะฉีกยิ้มกว้างด้วยความตื่นเต้นเหมือนเดิมดีจริงกระหม่อมจะรีบไปเข้าเฝ้าข่าวดีเช่นนี้ต้องทูลให้ฝ่าบาททรงทราบด้วยเช่นกันกระหม่อมจะไปรายงานด้วยตัวเองเลยด้วยความใจร้อนก็จึงวิ่งขึ้นหน้าไปก่อนทิ้งให้เฟิงมิงกับชิวจิงที่อยู่ข้างหลังมองตามอย่างเป็นห่วง เอาแล้วไม่ขี่ม้าไป <laughs> ลืมม้าเฟิงหมิงพูดในน้ำเสียงหม่นหมองเจ้าว่าเลี่ยเอ๋อทนรับความเสียใจไม่ไหวหรือเปล่าเพราะว่าข่าวดีที่เลี่ยเอ๋อบอกทำชิวชิงอดจะมีความหวังรำไรขึ้นมาในใจไม่ได้นางจะพูดขึ้นอย่างลังเล ท่านอ๋องทรงคิดว่าเรื่องที่เลี่ยเอ๋อพูดจะมีความเป็นจริงไปได้หรือเพคะบางทีหรงหูกับชิวหลันอาจจะหนีรอดออกมาก็เป็นได้นะเพคะข้าเองก็หวังอย่างนั้นนาเฟิงหมิงเอ่ยแล้วเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะถอนหายใจถ้าเป็นความจริงก็ดีสิแต่หากแม่ทัพได้ผ่านศึกมานับไม่ถ้วนอย่างเรอเยียนตัดสินใจจะทำอะไรก็ย่อมต้องทำอย่างรอบๆไม่ให้มีรอยช่องโหว่จนเปิดโอกาสให้อีกฝ่ายรอดชีวิตได้อย่างแน่นอน ทัพหลี มีต้าอ๋องบัญชาการด้วยตนเองในขณะที่ข้ามีเพียงหลงหูที่อาจจะยังไม่ได้สติด้วยซ้ำกำลังของทั้งสองฝ่ายแตกต่างกันมากเกินไปแต่ถึงแม้ทั้งสองฝ่ายจะมีกำลังทหารสูสีการความหวังที่พวกหลงหูจะมีชีวิตรอดก็ยังริบหรี่อยู่ดีนับประสาอะไรกับที่ในค่ายไม่มีทหารหลงเหลืออยู่สักคนเลยด้วยสามทหารหลีเปิดปิดค่ายล้อมค่ายปิดล้อมค่ายไว้ราวกับกำแพงเหล็กภายใต้สถานการณ์เช่นนี้พวกหลงหูจะหนีรอดจากเงื้อมือของเร่อเหยียนได้อย่างไรเล่าแม้ว่าชิวชิงจะไม่เข้าใจเรื่องพวกนี้แต่พอเห็นสีหน้าของเฟิงมิงประกอบกับนึกถึงชื่อเสียงอันน่าสะพรึงกลัวของเร่อเหยียนที่เคยได้ยินมา ก็ตระหนักดีว่าการคาดหวังเพียงครู่เมื่อครู่เป็นเพียงแค่การหลอกตัวเองเท่านั้นนางถอนหายใจเฮือกใหญ่และมองไปยังเลี่ยเอ๋อที่วิ่งอยู่ข้างหน้าด้วยความลิงโลดเมื่อไปเข้าเฝ้าฝ่าบาทแล้วฝ่าบาทจะต้องทรงมีวิธีทำให้สติของเลี่ยเอ๋อกลับคืนมาได้แน่แต่เห็นเขาดีใจอย่างนี้หม่อมฉันไม่อยากเห็นสภาพตอนที่เขากลับมามีสติอีกครั้งเลยจริงนะเพคะ หรงเถียนยังคงนั่งอยู่ที่เดิมและมีแม่ทัพในกอง3-4นายยืนอยู่โดยรอบทางเหมือนกำลังปรึกษาอะไรกันอยู่พอได้ยินเรื่องที่เลียเอ๋อเล่าแม่ทัพในกองเหล่านั้นก็ชะงักไปก่อนจะมองเด็กหนุ่มด้วยความสงสารแต่ว่าหรงเถียนกับเอ๋อถามเรียบๆเพลานี้หรงหูกับชิรันอยู่ที่ใดเรียเอ๋อตอบด้วยเสียงตื่นเต้นและใบหน้าแดงก่ำเหมือนคนเมาพวกเขากำลังมุ่งหน้ามาที่นี่พะยะค่ะแต่กระหม่อมรีบขี่ม้ากลับมารายงานก่อเหมียนเหยาหรงเถียนออกคำสั่งกับองครักษ์คนสนิทอย่างไม่ลังเลแม้แต่น้อยเจ้าจงขี่ม้าไปดูตามที่เลียเอ๋อบอกจากนั้นกลับมารายงานข้าเลียเอ๋อรีบพูดเดี๋ยวข้าจะพาท่านไปเอง สงเถียนห้ามบอกว่าไม่ต้องเจ้าอยู่ที่นี้และเหมียนเหยารับบัญชาและทำตามคำสั่งอย่างเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งมาถึงตอนนี้ทุกคนเพิ่งจะหนักว่าหรงเถียนไม่สงสัยคำพูดของเลี่ยเอ๋อแม้แต่นิดเดียว ด้วยรู้ดีว่าหรงเถียนเฉลียวฉลาดและวิเคราะห์เรื่องราวต่างๆได้แม่นยำแค่ไหนความหดหู่สิ้นหวังเมื่อครู่ของเฟิงหมิงจึงเปลี่ยนไปทันทีหัวใจของเขาเต้นแรงรัวไม่หยุดด้วยความตื่นเต้นสุดท้ายเขาพูดออกมาอย่างทนไม่ไหวข้าไปดูด้วยดีกว่า หรงเถียนดึงแขนคนรักเอาไว้อย่าใจร้อนไปรออยู่ที่นี่เดี๋ยวก็รู้เองและเฟิงหมิงจึงต้องจำใจยืนรออยู่ข้างๆหรงเถียนที่นั่งนิ่งราวกับภูผาทั้งที่หัวใจวาวุ่นราวกับมีลูกแมวจอมปรวนมาตะกุยเล็บอยู่ในอกเขาปลายตามองรอบตัวเหล่าแม่ทัพในกองก็มีสีหน้ากังขาอย่างเห็นได้ชัดชิวเย่ที่กลับมาปฏิบัติหรงเทียนอยู่ก่อนแล้วกับชิวซิงจะเงื้อคอมองไปยังปากทางเข้าหุบเขาอย่างรอคอย ไม่นานนักอาชาตัวหนึ่งก็ควบตึงมาตามทางและมาหยุดอยู่ตรงหน้าทุกคน เมียนยากระโดดลงมาจากม้าท่าทางคล่องแคล่วเป็นธรรมชาติราวกับเต้นรำพอปลายเท้าทั้งสองแตะถึงพื้นก็รีบรายงานเสียงดังด้วยความตื่นเต้นยินดีทูลฝ่าบาทท่านเลียเอ๋อพูดไม่ผิดพะยะค่ะท่านรงหูและแม่นางชิวล้านก็เดินทางมาสมทบกับพวกเราจริงๆแต่พอท่านรงหูบาดเจ็บจึงอาจเร่งเดินทางได้ตอนนี้กำลังตามมากระหม่อมได้ส่งทหารสองนายไปคุ้มกันและอีกไม่นานน่าจะถึงพะยะค่ะ ความกระวนกระวายที่เป็นเหมือนสายธนูที่ถูกรั้งขึ้นจนตึงของทุกคนถูกปลดปล่อยทันทีเมื่อได้ฟังคำยืนยันจากเหมียนหยาอาชิวเย่และชิงฮิงกรีดร้องออกมาพร้อมกันมือขาวเนียนราวกับหิมะสี่ข้างประสานเข้าหากันแน่น นี่เป็นความจริงนี่เป็นความจริงหรือเลี่ยเอ๋อที่ยังดีใจไม่หายแซงชักสีหน้าไม่พอใจและหันไปพูดกับนางกำนัลสองพี่น้อง ก็ต้องเป็นความจริงอยู่แล้วสิหรือพวกเจ้าคิดว่าข้าเสียสติจนคิดเป็นตุเป็นตะไปเองกันหรือเฟิงหมิงหัวเราะเก้อเก้อและเอ่ยขึ้นน้ำเสียงกระดากใจตอนแรกข้าก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันเขากระตุกแขนเสื้อก็รักแล้วยิ้มสรุปแล้วเจ้านี่แหละคือคนที่รู้จักเลี่ยเอ๋อดีกว่าใครอันที่จริงข้าคิดอยู่เหมือนกันแน่ละว่าเลี่ยเอ๋อน่าเห็นโลกมามากไม่มีทางที่จะเสียสติไปเพราะรับความเสียใจไม่ไหวแน่ๆเลี่ยเอ๋อกรอกตาอย่างอ่อนใจชิวเย่กับชิวสิงหัวเราะคิกคักและทำหน้าเบ้ล้อเลียนเด็กหนุ่ม หลงหูกับชิวหลันยังปลอดภัยอยู่ความรู้สึกของคนที่ได้รับของรักกลับคืนมาหลังจากสูญเสียไปนี้ลึกล้ำเกินกว่าจะใช้ถ้อยคำใดๆมาบรรยายได้ชิวเย่หันมาขออนุญาตเฟิงมิงท่านอองหม่อมฉันกับชิวชิงจะออกไปรอรับชิวหลันนะเพคะผู้เป็นนายพยักหน้าว่าหรงเทียนเอ่ยปรามเสียงเรียบมีทหารคอยอารักขาอยู่แล้วพวกเจ้ารออยู่ที่นี่แหละ แม้ริมฝีปากจะประดับรอยยิ้มบางๆว่าในตาของตาอ๋องหนุ่มกลับดูเคร่งเครียดจริงจังราวกับกำลังครุ่นคิดเรื่องอะไรอยู่ขณะที่คนอื่นๆกำลังนึกประหลาดใจกับอาการนั้นหรงเทียนเอ่ยสั่งนายพลคนหนึ่งที่ยืนอยู่ข้างกาย จือเหยียนเจ้าจงแยกสองคนนั้นให้อยู่คนละที่แล้วซักถามให้ละเอียดว่าพวกเขาหนีออกมาจากวงล้อมของเร่อเหยียนได้อย่างไรใช้เส้นทางใดมีผู้ใดให้ความช่วยเหลือระหว่างทางพบเจอสิ่งใดบ้างและเหตุใดถึงเพิ่งจะมาถึงเพลานี้จากนั้นก็นำคำตอบทั้งคู่มาเปรียบดูอย่างละเอียดว่ามีพิรุธใดๆหรือไม่และรีบนำมารายงานข้า ความจริงแล้วงานนี้ควรจะเป็นงานของพวกองครักษ์แต่ครั้งนี้หลงเถียนจงใจกับเรียกองครักษ์คนอื่นที่มีระดับเดียวกับรุ่งหูออกมาแล้วจงใจกัน และมอบหมายงานให้นายพลจือเหยียนที่ไม่ค่อยสนิทกับหลงหูนักเป็นผู้รับผิดชอบแทนการกระทำของเร่อเหยียนยังความตกตื่นมาให้คนที่เหลือโดยนั่นบ่งชี้ว่าเต้าอ๋องหนุ่มสงสัยคนทั้งสองเฟิงหมิงเองก็ถึงกับงันไปแต่เมื่อคิดดูแล้วก็ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้ถ้าหากร่างกายของหลงหูยังปกติดี การที่เขาจะหนีออกมาจากวงล้อมของเร่อเยียนก็ยังพอมีโอกาสที่จะกระทำสำเร็จบ้าง แต่นี่หรงหูบาดเจ็บสาหัส แถมยังต้องพาชิวหลันที่ไม่เป็นวรยุทธ์มาด้วยทั้งสองหนีรอดออกมาได้อย่างไรเล่า แม้กระนั้นถึงจะบอกว่าคนสองคนที่เขาใกล้ชิดด้วยมานานเป็นไส้ศึกของรัฐนี้เฟิงหมิงก็ไม่ทางเชื่อเด็ดขาด แต่จะคิดเขายังจินตนาการไม่ออกเลยด้วยซ้ำ ความยินดีของลี่เอ๋อแปรเปลี่ยนเป็นความหวั่นวิตกในชั่วพริบตาเขาควบม้าออกไปไม้จะระบายอารมณ์แต่การพบหลงหูกับชิวหลันที่กำลังมุ่งหน้ามายังหุบเขาเข้ากลางทางความตื่นเต้นดีใจที่โถมใส่ อกทำให้เขาคิดอะไรไม่ออกรู้เพียงแต่ว่าต้องรีบนำข่าวนี้กลับไปบอกให้คนอื่นที่กำลังจมอยู่ความเศร้าโศกเสียใจได้รู้ดังนั้นจึงไม่ได้เอ่ยถามอะไรและไม่ได้ฉุกใจคิดด้วยซ้ำว่าทำไมคนสองคนที่ไม่น่ามีโอกาสรอดชีวิตมากที่สุดถึงได้หนีออกจากเงื้อมือของเร่อเหยียนได้ รัฐน้อยใหญ่ในแผ่นดินต่างขับเคี่ยวแย่งชิงความเป็นใหญ่มานับร้อยปีไส้ศึกจากรัฐต่างๆมีมากมายยิ่งกว่าดาวบนฟ้าเพราะภัยมหันต์ที่ไส้ศึกนำมาให้เหล่าผู้มีอำนาจจึงบัญญัติบทลงโทษไส้ศึกอย่างรุนแรงหากรู้ตัวว่าเป็นใครเมื่อไหร่ก็จะไม่มีทางปล่อยชีวิตรอดเด็ดขาดในบางครั้งถึงแม้จะยังไม่มีหลักฐานมัดตัวแน่ชัดแต่คนส่วนใหญ่ก็เลือกจะฆ่ากันไว้ก่อนดีกว่าปล่อยให้รอดชีวิตต่อไปเพราะอย่างนี้บางครั้งอีกฝ่ายจึงใช้แผนลวงให้ศัตรูตัดกำลังของตัวเองด้วยการสร้างอุบายให้สงสัยว่าคนสนิทของตัวเองเป็นสายลับแล้วฆ่าทิ้งเสียเลี่ยเอ๋อไม่เคยสงสัยในความภักดีที่พี่ชายมีต่อหรงเถียนแม้แต่น้อยแต่นี่อาจจะเป็นแผนชั่วของเร่อเยียนแห่งหลีก็เป็นได้เหมือนอย่างประโยคที่เฟิงหมิงเคยสอนว่ายืมมีดฆ่าคนนั่นอย่างไรเล่าพอมาคิดถึงตรงนี้เหงื่อเย็นๆก็ผุดซึมตัวร่างเด็กหนุ่มรีบทรุดตัวลงคุกเข่ากับพื้น แล้วร้องบอกหรงเถียนฝ่าบาทหัวใจภักดีที่พี่ใหญ่มีต่อฝ่าบาทมิวันผันแปรเรื่องนี้อาจเป็นเพราะสายตาของหรงเถียนเลื่อนไปหยุดนิ่งบนแผ่นหลังของเลี่ยเอ๋อก่อนที่เจ้าตัวจะคลี่ยิ้มอ่อนโยน คิดฟุ้งซ่านจริงเรื่องที่เกิดขึ้นน่าประหลาดออกอย่างนี้จะไม่ให้ข้าตรวจสอบได้อย่างไรเล่าเรื่องยังไม่กระจ่างชัดเจ้าก็อย่าเพิ่งตีโพยตีพายไปหน่อยเลยว่าแล้วก็หันไปมองเฟิงหมิงมีสีหน้ากรัดกุ้มไม่แพ้กันแล้วตบแก้มเนียนซ้ายของฝ่ายนั้นเบาๆก่อนจะพูดในเสียงจริงจังอย่าได้คิดเพ้อเจ้อละเจ้าเพิ่งรู้จักหลงหูกับจิวหลันเพียงไม่กี่ปียังเป็นห่วงพวกเขาขนาดนี้นับประสาอะไรกับข้าได้เติบโตมากับหลงหูตั้งแต่เด็กเล่า ต้าอ๋องหนุ่มเว้นช่วงไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดขึ้นมาอีกแต่ในเมื่อน่าสงสัยก็ต้องซักถามให้กระจ่างทำแบบนี้ไม่เพียงแต่จะขจัดความสงสัยในใจข้าออกไป ยังจะช่วยป้องกันไม่ให้ทหารคนอื่นๆเอาพวกเขาไปพูดลับหลังเสียหายหายด้วย เฟิงหมิงพยักหน้าแสดงความเข้าใจทว่าสักพักหนึ่งก็ต้องกระเถิบเข้าไปใกล้คนรักแล้วกระซิบถาม ถ้าหากเกิดต่อไปเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นกับข้าเหมือนกันจะสอบสวนข้าด้วยหรือเปล่าแน่นอนอยู่แล้วหรงเทียนตอบด้วยเสียงหนักแน่นก่อนจะหันไปมองคนถามด้วยดวงตาพราวระยับค่ายสอบสวนเจ้าตัวเองอย่างเข้มงวดที่สุดบนเตียงพูดเสร็จก็อดจะยกยิ้มเจ้าเล่ห์ไม่ได้ชิวชิงและคนอื่นที่กำลังอกสั่นขวัญแขวนเลิกพูดจาเล่นหัวกันและเงี่ยหูฟังความคืบหน้าอย่างตั้งอกตั้งใจความเงียบรอบตัวประกอบด้วยตำแหน่งที่ทุกคนยืนอยู่ไม่ไกลจากนายเดือหัวทั้งสองนักถึงหรงเทียนจะกระซิบแต่ถ้อยคำในประโยคไม่รอดพ้นหูคนอื่นไปได้ เฟิงหมิงหน้าแดงจัดจนรู้สึกร้อนวูบขึ้นไปถึงใบหูหรงเทียนทำท่าไม่รู้ไม่ชี้เหมือนเดิมก้มหน้าบอกเลี่ยเอ๋อไม่ต้องคุกเข่าแล้วหน้ามองเสียที่ไหนกันเล่านี่นะหรือคนที่ติดตามข้ามานานปีข้าว่าคนที่ไม่เชื่อใจในความภักดีของพี่ชายเจ้าคือตัวเจ้าเองมากกว่าชิวชิงพยุงเขาขึ้นมาสิชิวชิงขานรับคำสั่งก่อนจะปราดผ้าใบพยุงเลี่ยเอ๋อขึ้นจากพื้นและจูงไปยืนรออยู่อีกด้าน ชิวเย่ได้ยืนอยู่ด้วยกันก่อนเลี่ยเอ๋อจะใจเสียเลยยื่นผ้าเช็ดหน้าสะอาดออกมาเช็ดหน้าให้พลางเอ่ยล้นอย่าร้องไห้ไปเลยนะเป็นผู้ชายแท้ๆแต่กลับเจ้าน้ำตายิ่งกว่าผู้หญิงอย่างพวกเราเสียอีกถัดจากนั้นคือการรอคอยอันเงียบงันจือเหยียนเป็นนายทหารหนุ่ม ที่หลงเทียนเลื่อนขั้นให้เป็นนายพลในปีนี้ดังนั้นการทำงานจึงละเอียดรอบคอบและรวดเร็วภายในเวลาไม่ถึงครึ่งชั่วยามเขาก็ปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายเสร็จเรียบร้อยและกลับมารายงานโรงเรียนทั้งที่ยังอยู่ในชุดเกราะสอบปากคำโดยละเอียดแล้วประหยัดทั้งของไม่ได้หนีออกมาจากวงล้อมของเร่อเยียนแต่นั่งรถม้าออกจากค่ายก่อนที่เร่อเยียนจะยกทัพบุกเข้าโจมตีและตรงมาสมทบกับพวกเราที่นี่เพราะท่านหลงหูได้รับบาดเจ็บ แม่นางชิวร้านจึงไม่กล้าเคี่ยนม้าให้วิ่งเร็วนักดังนั้นจึงเพิ่งจะมาถึงตีนเขาเอาตอนนี้และเจอกระท่านเลี่ยเอ๋อที่ขี่ม้าออกไปโดยบังเอิญทั้งสองไม่รู้เรื่องเร่อเยียนบุกโจมตีค่ายด้วยซ้ำเพราะพอกระหม่อมพูดถึงเรื่องที่ค่ายถูกเขาแล้วต่างก็มีสีหน้าตกตะลึงเป็นการใหญ่เลี่ยเอ๋อจังไม่ได้บอกพวกเขาหรือเลี่ยเอ๋อทำหน้าปูเลียนปูเลียนกระหม่อมมัวแต่ตื่นเต้นดีใจพอแน่ใจว่าพวกเขาเป็นคนจริงๆไม่ใช่วิญญาณมาร้องทุกข์กระหม่อมก็รีบขี่ม้ากลับมารายงานฝ่าบาทก่อนนะพะยะค่ะเฟิงหมิงเอ่ยถามขึ้นอย่างไม่เข้าใจร้องหูเจ็บหนักขนาดนั้น ถ้าหากไม่มีเรื่องจำเป็นจริงๆทำไมถึงออกจากค่ายมาได้ล่ะคำถามข้อนี้จือเยียนเองก็ฉุกคิดได้ซักถามมาเรียบร้อยแล้วจึงได้อธิบายเฟิงหมิงฟังเพราะเป็นคำสั่งของหยินเหยาเย่พยากาเฟิงหมิงเลิกคิวเซิงหูหยินเหยาเย่หรือตั้งแต่เกิดความชุลมุนวุ่นวายจากพิษโลหิตคนรักครั้งก่อนตอนนี้เฟิงหมิงก็แน่ใจว่าไม่ว่าเรื่องใดก็ตาม หลงว่าตกถึงมือบรรดาของเขาแล้วก็ต้องปั่นป่วนไปหมดแน่พยากาจือเยียนอธิบายต่ออีก ก่อนจะเดินทางออกจากค่ายฮูหยินเยาเหย่เข้าไปสนทนากับแม่นางชื่อล้านในเรือนเล็กนางบอกว่าในวันรุ่งขึ้นจะต้องเปลี่ยนยาใส่แผลท่านรงหูอีกครั้ง เพื่อไม่ให้บาดแผลถูกกระทบกระเทือนจากการเดินทางฮูหยินจึงสั่งให้แม่นางชีลันพาท่านรงหูขึ้นรถม้ามาด้วยถ้าเป็นอย่างนั้นทำไมถึงไม่ออกเดินทางมาพร้อมกับพวกเราเลยล่ะความจริงทั้งสองก็จะเดินทางมาพร้อมกับขบวนทัพแต่เพราะฮูหยินเยาเหย่มาบอกอย่างกระชั้นชิดเกินไปแม่นางชิวหลานจึงเตรียมตัวไม่ทันกว่าจะพาท่านรงหูขึ้นรถมาได้กำลังพลทั้งสามขบวนก็เดินทางออกจากค่ายแล้วในเพลนั้นท่านรงหูได้สติแล้วจึงได้บอกแม่นางชิวหลานว่าไม่ต้องรีบตามไปสมทบกับคนอื่นเพราะพวกเราจะซุ่มโจมตีข้าศึกในยามวิกาลในเมื่อทั้งสองช่วยเหลืออะไรไม่ได้อย่างน้อยไม่ไปเพิ่มภาระให้ก็ยังดีจือเยียนเล่ารายละเอียดของการสอบปากคำให้ทุกคนฟังจนหมดแล้วนิ่งคิดไปครู่หนึ่งก่อนจะเสริมขึ้นมาอีกหนึ่งประโยค กระหม่อมทำตามพระบัญชาโดยจับทั้งสองแยกกันและสอบสวนด้วยตนเองหลังจากซักถามโดยละเอียดก็นำคำตอบทั้งสองมาเปรียบเทียบกันแต่ก็ไม่พบพิรุธใดๆทั้งนั้น สิ่งที่ทั้งสองพูดมาน่าจะเป็นความจริงพะยะค่ะเฟิงหมิงยิ้มจนเห็นไรฟันขาวสะอาดพูดกับหรงเถียนด้วยน้ำเสียงนิ่งโลดไงล่ะ ข้าบอกเลยว่าหรงหูกับชิวหลานจะต้องไม่มีปัญหาอะไรแน่ๆหรงเถียนมองกันพูดอย่างเอ็นดูข้าบอกเมื่อใดกันว่าพวกเขามีปัญหาหรือแต่ในสถานการณ์เช่นนี้ทำอะไรรอบคอบไว้ก่อนเป็นดีเลี่ยเอ๋อไปดูพี่ชายเจ้าเธอชิงจิวจิวเจ เจ้าสองคนไปดูแลชิวหลัน พูดจบก็จูงมือเฟิงหมิงเดินออกไปข้างนอกอีกฝ่ายรีบร้องถามนี่จะลากข้าไปไหนเหรอก็ต้องไปคารวะท่านแม่ยายอยู่แล้วซีหรงเถียนตอบโดยไม่ยอมหยุดเดินผู้ที่จะพิสูจน์ว่าคำพูดของเขาเป็นจริงหรือไม่มีแต่นางเท่านั้นแล้วจะให้ข้าส่งจื้อเยียนไปสอบปากคำนางได้อย่างไรกันมีแต่ข้าต้องแสดงหน้าเองด้วยการไปคารวะนางในฐานะเขยขวัญเสียหน่อยเฟิงหมิงกำลังนึกชมความรอบคอบของคนรักแท้ๆแต่แล้วก็จุกคิดอะไรบางอย่างได้จึงตวัดเสียงใส่แม่ยายบ้าบออะไรกันต้องเรียกว่าแม่สามีต่างหากแล้ว <laughs> เขยขวัญเนี่ยนะเจ้านี่มันหน้าด้านจริงๆเลยพูดมาได้ยังไงกันเนี่ย จบแล้วนะครับขอบคุณครับ